ประมาณนี้เลยนะครับคุณผู้ชม อะไรนะครับวิธีสมัครนะครับอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมนะอันแรกก็ใส่ชื่อผู้ใช้รหัสผ่านแล้วก็รหัสผ่านอีกหนึ่งรอบตรงนี้ก็ไม่ต้องยุ่งอะไรมานะครับแล้วก็ใส่รหัสยืนยันแล้วก็ ติ๊กข้อตกลงนี้แล้วก็ลงทะเบียนได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปเจอกันตอนที่ผมเข้าสู่ระบบเลยโอเคครับผมนะไปเจอกันโอเคนะครับนี่นะครับนี่นะครับไม่ใช่ 6,000 TRX นะครับเราจะได้อยู่ที่ประมาณ 8,888 TRX ฟรีนะครับผมก็จะบอกก่อนนะครับว่าการลงทุนมีความเสี่ยงสูงนะครับก็เว็บนี้ก็ต้องเติมนะครับถึงจะถอนได้นะครับผมนะในส่วนตรงนี้นะก็ถอนได้ทุกวันน่าจะใช่แหละนะครับแต่ผมก็บอกก่อนนะว่าไม่รู้นะครับว่าเว็บจะบินตอนไหนนะครับผมนะคลิปนี้ไม่ได้มาแนะนำหรืออะไรนะครับเพราะว่าผมทำเพื่อเป็นวิทยาทานในการรับชมนะครับนะศึกษาเท่านั้นนะครับนะก็เลยนะครับใครสนใจอะไรก็แล้วแต่เลยลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับแต่ต้องยอมรับความเสี่ยงให้ได้ผมก็บอกไปแล้วนะครับผมนะโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูส่วนแรกเลยนะครับผมนะส่วนแรกก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมนะมันก็จะมีคำถามที่พบบ่อยนะครับก็ยังไม่ขึ้นโชว์อะไรต่างๆนะครับผมนะแล้วก็จะมีแบบตรงนี้แล้วก็มีเปลี่ยนภาษาเป็นภาษาไทยแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นฝ่ายบริการลูกค้านะครับทาง Telegram นะครับก็สามารถติดต่อเขาได้นะครับผมนะก็มันไม่มีอะไรมากนะในส่วนตรงนี้โอเคนะครับตรงนี้ก็จะเป็นเงินฝากการถอนแบ่งปันทีมนะครับก็ทีมก็จะมีตั้งแต่เลเวล1เลเวล2เลเวล3นะครับในส่วนตรงนี้นะครับว่าเป็นยังไงอะไรกันบ้างนะครับในส่วนตรงนี้นะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นแบ่งปันนะนี่นะครับการแบ่งปันนะครับก็จะขึ้นแบบนี้นะครับผมนะนี่กดอะไรต่างๆแล้วคัดลอกไปแค่นี้จบนะครับผมนะในส่วนตรงนี้ก็ไม่มีอะไรมากเลยนะครับผมนะ ก็นั่นแหละนะครับท่านผู้ชม ก็โอเคเลยนะครับในส่วนของตรงนี้นะครับผมนะก็ตามนี้เลยนะครับถ้าเพื่อนนะครับที่แบบเลเวล1เลเวล2เลเวล3เนี่ยก็จะได้เปอร์เซ็นต์ตามที่เราเชิญนะครับนะว่าเป็นยังไงอะไรกันบ้างนะครับในส่วนของตรงนี้นะครับท่านผู้ชมโอเคนะครับท่านผู้ชมแล้วก็เดี๋ยวก็จะพาท่านผู้ชมนะครับมาดูในส่วนของตรงนี้นะครับก็คือการซื้อนะครับขายนะครับก็คือเราจะได้รับ TRX 5% ทุกวันแล้วก็ USDT 5% ทุกวันนะครับผมนะก็ในส่วนของตรงนี้นะครับอย่าลืมมารับตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นแบบบัญชีพื้นฐานนะครับก็ส่งเสริมแล้วก็การเข้าร่วมรายละเอียดอะไรต่างๆแล้วก็การแสดงข้อมูลแพลตฟอร์มนะครับแล้วก็เกี่ยวกับของเขานะพันธมิตรระดับโลกก็มี Binance ด้วยก็ประมาณนี้เลยครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็ส่วนของสินค้านะครับก็อันนี้จะเป็น USDT นะครับหรือเป็น USDT เหมือนกันแล้วก็ TRX นะครับผมนะ ก็น่าจะใช่แหละนะครับนะ ก็ USDT ตั้งแต่ 500 USDT นะครับก็ 20% นะครับผมนะก็สูงสุดก็วงจรเท่านี้เลยนะครับผมนะแล้วก็อันนี้น่าจะสักประมาณ 100 TRX นะครับผมนะเอ้ย100 USDT นะครับ อันนี้ก็ประมาณ 500 USDT นะครับ เปอร์เซ็นต์ก็ 16.8% นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นวงจร 30 ท้องฟ้าก็ 4.5% ก็ใช้ USDT 5,000 USDT แล้วโอ้โห มันจริงเหรอ อันนี้ 2.3% ก็เริ่ม 600 USDT ครับนะ แล้วก็ส่วนอันนี้ก็จะเป็น TRX นะครับ ระยะเวลาน่าจะประมาณกี่วันเนี่ย อันนี้ประมาณ 90 วันมั้ง ก็ 2,000 ใน TRX นะครับ เริ่มต้นแล้วก็อันนี้เหมือนกันอะไรนะครับ 60 วัน เริ่มต้น 1,000 TRX ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับผมนะ อย่าลืมมากดตรงนี้ทุกๆวันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบการรับอะไรต่างๆนะครับผมนะ โอเคเลยนะครับคำถามที่พบบ่อยผมก็บอกท่านผู้ชมไปแล้วนะครับ ว่าเป็นอะไรยังไงกันบ้างครับ แล้วก็มาดูส่วนของฉันนะครับ ว่าเป็นอะไรกันบ้างนะ นี่นะครับส่วนของฉันนะครับ เราได้รับ TRX 8,888 TRX ฟรีแล้วก็ USDT 888 เอ้ย888 USDT ฟรีครับ แล้วก็ตรงนี้เขาบอกมาเติมบัญชีพื้นฐานนะครับ ก็คือ 1 TRX ขึ้นไปอ่ะหรืออะไรต่างๆนะ ก็จะเปิดฟังก์ชันในการถอนนะครับผมนะ ก็โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นการแลกของขวัญอะไรต่างๆนะครับผมนะ ก็ขออนุญาตกรอกรหัสนะครับ หรือ ท่านผู้ชมอ่ะก็อย่าลืมนะครับ มากรอกแรกนี้ด้วยนะคือรหัสของคุณครับ ก็ท่านผู้ชมเอาเลขของผมเนี่ยมากรอกตรงนี้นะครับผมนะ ก็จะได้รับของขวัญนะครับ ไปเลย ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมนะไม่มีอะไรมากนะครับ โอเคนะครับท่านผู้ชม แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูส่วนของการฝากอะไรนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดูถอนว่าขีดจำกัดในการถอนจะเท่าไหร่นะครับนะ โอเคครับ กดเงินฝากไป อันนี้จะเป็นบัญชีพื้นฐานนะครับ พื้นฐานก็คือที่เราจะเติมแล้วก็ถอนแต่โปรโมชั่นคือการลงทุนนะครับ โอเคครับ กดไปเลยนะครับผมโอเคนะครับ ผมก็จะทำการคัดลอกนะครับผมนะ มันจะมีทั้งประมาณUSDT ด้วยนะครับผมนะ ของ USDT แล้วก็ จะเป็น TRX นะครับ แต่เราใช้เป็น TRX นะครับ ก็ใช้เวลาประมาณ 5-10 นาทีนะครับ ในการชาร์จ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ในส่วนตรงนี้นะ ก็ให้ชาร์จเสร็จก็กดเติมเสร็จตรงนี้ด้วย แค่นี้จบนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยว
โอเคครับ เติมเข้าไปนะครับ 10 TRX นะครับ ก็กด confirm ไปนะ เดี๋ยวขอใส่รหัสผ่านก่อนนะครับ ว่ารหัสผ่านอะไรยังไงบ้างนะครับ ก็โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันตอนในเว็บเลยนะครับ ว่ายอดเข้าแล้วหรือยังนะครับ โอเคครับผมนะเราไปเจอกันในเว็บกันนะครับ ว่ายอดเข้าแล้วหรือยังนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับผมนะ โอเคครับผมนะ โอเคครับ let's go
โอเคนะครับ หลังจากชาร์จเสร็จนะครับ ก็น่าจะมากดตรงนี้แหละครับอ้าวส่งเสร็จแล้วนะครับ หากไม่อันนี้ก็รอ refresh นะครับผมนะ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ โอเคครับ ยอดก็เข้าแล้วนะครับ ผมนะในส่วนของตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ แต่ท่านผู้ชมอย่าลืมนะครับ ทีมของเรานะครับ ก็มีเลเวล1เลเวล2เลเวล3ครับประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมเชิญเพื่อนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการออกจากระบบนะครับ ผมนะ ก็บัญชีพื้นฐานนะครับ ผมนะ แล้วก็อย่าลืมตรงนี้นะ ถ้าใครอะไรยังไงนะครับผมนะ ก็อย่างที่ผมบอกไปเลยนะครับ นี่ตามนี้เลยนะครับผมนะ ก็เปอร์เซ็นต์ตามนี้เลย USDT ก็ตามนี้เลยนะครับผมนะมันไม่มีอะไรมากหรอก นะ โอเค เราไปดูการถอนกันเลยว่าเป็นยังไงบ้างปะกดถอนเลย โอเคนะครับท่านผู้ชมก็ขั้นต่ำในการถอนนะครับอยู่ที่ 0.5 TRX นะครับแล้วก็ผมใส่ไปละแต่ขั้นต่ำในการถอนอยู่ที่ 0.01 นะครับผมนะก็จำนวนสูงสุดก็ 100,000 หรือ 10,000 นี่แหละนะครับก็ใส่ที่อยู่ไปแล้วแล้วก็กดเพิ่มที่อยู่เลยเรียบร้อยแล้วก็กดส่งเลยนะ เรียบร้อยครับผมนะถอนสำเร็จโอเคเดี๋ยวยังไงผมก็จะขึ้นสลิปให้ดูนะครับว่าถอนเข้าจริงไหมนะครับนะในส่วนของตรงนี้นะก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับยังไงก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผมนะบ๊ายบายครับ